ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะแล้วกันเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์สิพามากล มันแก้ว มันแก้วแอปเปิ้ล <laughs> มันมีแต่หน่วยปุ่มๆเลยเอิ้นแอปเปิ้ล มาเบิ่งมาเบิ่งอะ โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้อง แล้วสิเอิ้นมันแก้วยาวก็บ่ได้เนาะมันเป็นปุ่มๆก็เลยเอิ้น มันแก้วแอปเปิ้ล จากสวนเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะกันเนาะ พี่นี่สิสิพามาเบิ่งหัวมัน หัวดกดกแต่ว่าแต่ว่าหันปุ่ม ยายสิบ่เฮ็ดคู่ใหญ่เนาะคู่น้อยๆมันก็เลย หัวบ่อั่นหัวบ่งาม หัวคุลูคีรี เล่นมันแก้วแอปเปิ้ล มันฝรั่งมดแดง มดแดงหลาย อ่ะมันน้องวิวมานำมื้อนี้ แต่น้องวิวพาไปขุดมันแก้ว เอามันเอามันแก้วไปหมก เนาะ มีหลายเนาะ โอ้ หัวหัวเป็นหัวบ่งามหัวบ่แหลมบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าดกอยู่ดกดกพี่น้อง เอางามงาม แล้วถึงจะเอาไปหนึ่งอื่น ไปสู่น้องวิวกิน ไปปลูกมัน ได้น้ำกลนมันแก้วไปหนึ่ง สู้พี่น้องกิน โอ้ยมาหัวนี่ดูหัวใหญ่ค่ะหัวใหญ่แน่พี่น้องดู หวาน ทางนั้นก็สิเป็นหมาก หมากหมากอื้อหมากฟักทอง บ้านเฮาพุ่นล่ะ พูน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  งามไปพุ่น ทางนั้นก็สิเป็นหมากถั่วดินถั่วลิสง บ่ได้มาขุดมันเนาะ มันก็เลยเป็นนั่น หัวตุปุติปิ หัวใหญ่ เดี๋ยวไปหนึ่งอื่น สิโอ้ยเนาะแอะแงะบ่มีอีหยัง มีแต่ หัวมันแก้วบักอื้อ ทั่วดินไปซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอา เอามื้อนี้ก็ได้หลายแล้วมื้อนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ก่อน ยายสินก็สิ เศร้าก่อนซ้ำนี่ก่อนมื้อรุ่นยายสินยังสิมาขุดใหม่ นี่ เอาไปหนึ่งก็เด้อพี่น้อง เกษตรอ้อยเนาะแอะแงะก็ ลาไปก่อน มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดซีรีส์นี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ